แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับมาวันนี้ก็มา แมตช์ตัดสินในการขึ้นดิวิชั่น1นะครับโดนทดสอบโดยดิวิชั่น1นะครับ <laughs> โอ้โหค่าพลังทีมก็ 3,100 up นะครับวันนี้เรามาได้แผน 4-1-2-3 นะครับ <laughs> เปลี่ยน formation ไปเรื่อยนะของเรานะอย่าไปใส่ใจอะไรกับผมมากนะครับ โอ้โหแดนเบิร์นไม่ฟิตนะส่งคลอสเตอร์แมนลงมานะฮะโอเคคู่แข่งมาในแผน 4-3-3 นะครับโอ้รูปแบบคล้ายๆเรานะครับแต่กองกลางยืนต่ำเนาะ หน้าเป้า ฟานิเตอร์ลอยนะครับปีกซ้ายเนย์มาร์ปีกขวาเมสซี่เซนเตอร์2ตัวครับเป็นเปียโรยืนคู่โรมาธามาทิวุฒและกลางรับเป็น จิลเบโตซิลวาแบ็กซ้ายคันเดล่าแบ็กขวาคาฟูเซนเตอร์เป็น ฟังโกบาเลซี่ประกบคู่เปาโลมารินีแข่งปกว่ะแล้วมีอีเก้กาซิยาเป็นผู้รักษาประตูครับสำรองก็ เอาเรื่องทุกคน เอาเรื่องบอกเลย <laughs> แต่ละตัว โอ้โห ไม่ขึ้นแล้วดิวิชั่น1อ่ะบอกเลย ไม่น่าจะไหวนะทุกคน <laughs>
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy, pero muy buenas noches.
แผนไอ โค้ชเจอร์เกนคล็อปกันทั้งคู่นะครับสไตล์
Hoy tenemos un clima más que agradable y cabe destacar que no hay ni una sola nube.
quick counter ทั้ง คู่ วัดกันเลย
Igual que ustedes allí en sus casas, acá en el estadio hay una expectativa enorme
จัดไป มันบ้านนะครับทีม สไตล์ Wanted นะ ไม่มี งบเติมนะครับเพราะ
por ver a estos dos grandes equipos en el campo de juego.
ว่า จะเติมล่า epic หรือ big time ตัวนึงนี้ใช้งบ
Así que esperemos que hoy sea una gran fiesta del fútbol.
แม่งเป็นพัน อ่ะบอกเลย
Ojalá los protagonistas estén a la altura de semejante.
เป็นพันเผลอๆก็ ไม่ได้นะครับ จังหวะนี้เรนิโดประคองเอ้าเฮ้ยชิบหายเฮ้ยโอ้ จังหวะนี้สายเข้านะครับโอ้จ้านาทีที่2นะ แล้วจะโดนหรือเปล่าแล้วตัดมาจังหวะนี้พอดเกมไปก่อนนาทีที่3แล้วยังไม่โดนนะครับโอ้โหโคตรเซ็ง
A los que recién se suman a la transmisión,
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ya estamos viviendo, sintiendo y disfrutando este encuentro.
โอ้โห คู่แข่งได้ลูกเตะมุมนะครับอย่างเซ็งไอ้ห่าเอ้ย
El Manchester United gana su primer tiro de esquina, el primero del partido.
มา เปียโลครับอยู่ที่บอล ขอมาลูก นี้ก็ยังไม่ได้โข่งนะครับจิบโตซิวาเก็บได้ผมดักตัว
Buen despeje en zona peligrosa.
ไกลนะเอ้าไม่
Larga el sector izquierdo, buen pase.
ดักไม่ดีว่ะ คันเดล่าว่าไง เดียบี้โอ้โหคองบอลเหนียวว่ะเหมือนเล่นเจอ
Gilberto Silva.
ตัวเองอีกคนนึงอ่ะ <laughs> ครอตากุต้าเคลียร์ก่อนดิครับโอ้โห
Justito llega al corte. Atento para despejar en la zona caliente.
เอ้ยลูกากูนะครับยังสูงไม่ พอ
Pone bien el cuerpo, brinca sin falta y se lleva la pelota.
โดนมาดินี่ กระแทกนะครับ เอาแล้วยอดมาที่มูซาเดบี้
Diaby.
มูซาเดบี้มาที่ชนาทิพย์สงกสินชนาทิพย์ยอดมาที่มูซาเดบี้ไม่ได้นะครับแล้วชนิดเก็บตกได้ไหมไม่ได้โอ้โห
Busca un compañero.
Era un contragolpe soñado.
โหดเกินพี่
Tenía opciones de sobra para elegir,
ดูการพาสบอล
pero se equivocó de manera increíble,
จังหวะเดียวของเขานะ โคตรแม่น
casi con displicencia.
ยังไงเมสซี่เอาไม่ยิงว่ะเฮ้ยแต่บอลไวทำไมมันไวจังวะ
Cafú.
คาฟูว่าไงคาฟูจะเปิดหรือเปล่าจะไปไหนยังไงโอ้โหโคตรเหนียวว่ะ
Mateus.
โอ้โห เนียนตาสุดๆไปเลยนะครับแล้วฟานิเตอร์ลอยิงโอ้โห
La guardó. La pelota milagrosamente no ingresa.
Van Nistelrooy debe estar
ผมว่าหายแล้ว นะเมื่อกี้
lamentándose por ese remate desviado.
สุด ใจหายแวบเลยนะครับโอ้โห ตึงชิป สุด ทีโบกูตัวนะครับออกมาเรนิลโดอย่าเพิ่งตกใจ
Se la saca de encima.
<laughs> โฟเดนนะครับแทงทะลุช่องมาพี่เจมารับบอลนะครับเอามามีความพิ้วนะครับพี่เจจะไปเองยังได้หรือเปล่าเอาสวยงาม จ่ายอูติดเสียดายว่ะฟังโกบาเลซี่เอ้ยโฟเดนเอาหน่อย โอ้โหเหลี่ยมบอลโคตรดีว่ะ คู่แข่งนะ แล้วดักไว้นะครับมูซาเดบี้ดักได้ไหมไม่ได้นะครับเบนเนม่าแทงออกมาลูกนี้ฟันโอ้โหจ่ายตอกส้น
Es un pase que rompe
เมสซี่มาแล้วครับตัวนี้มีความเร็วด้วยแล้วเมสซี่มาเองแทงทะลุช่องเอ้ยแล้วเปียโล <laughs> โอ้
Saca el peligro del área
โอ้นิดเดียวก้าวเดียวเองก้าวเดียวจริงๆอ่ะโฟเดนแทงมาลูกากูเอาหลังบังครับแทงกลับมาที่ฟิลโฟเดนโฟเดนครับรอเพื่อนเติมแล้วแทงมาสวยๆเบลลิงแฮมโอ้โห
En línea levanta la bandera, posición
9-1อ่ะโอ้ล้ำหน้า คิดช้าไปนิดเดียวเองนะครับกาจังหวะแบบ มันตอบสนองช้าไปนิดนึง ยังไงเอ้าคันเดล่าจะเล่นท่าเหรอหรือยังไง
Maldini.
จิเบโตซิวาคันเดล่าโอ้เขาต่อบอลกันแบบ ทำไมตัวเขาต่อบอลกันตรงอย่างเลยวะ <laughs> ไอ้เปียโลพลาดให้นะครับเดแคนไลท์ ใจเย็นๆเราดึงเกมบ้างแล้วแทงทะลุช่องมาลูกากูครับโฉบมารับบอลสวยงามแทงมาที่ชนะทิพย์สงศิลป์แทงต่อที่ลูกากูลูกากูสุเส้นยอดเบลลิงแฮมเรียบร้อย 1-0 มาดิครับ โอ้โหพี่ตู้ลูกากูอ่ะวิ่งโฉบอ่ะ นึกว่าเป็นกองหน้าสาย goal poacher นะเป็น fox in the box นะครับลูกากู คันเด ล่าเอาจานติดนะ
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
ฮะ เบลลิงแฮมอู้โดนกระแทกนี้ฟาวเปล่า
Buscan
Falta, falta, infracción, tiro libre.
จาน โอ้โห โคตรดุดันอะ สุด ผมโคตรชอบเลยนะนักเตะที่มี aggressive เยอะๆความดุดันเยอะมันช่วยแย่งบอลนะมันดุดันดี กูตัวครับยกออกมาแล้ว โอ้โหเข้าบอลไวว่ะเรนิลโดนะครับคืนมาที่กูตัวใจเย็นๆนะครับ กูตัวสาดยาวออกมาเลยนะครับเคลียร์มา ผมก็ไม่ได้จะเล่นถ่วงเล่นอะไรนะครับแต่มันไปไม่ได้นะเมื่อสักครู่ เบลลิงแฮมเอ้ย อู้จานอ่ะแก้ได้นะ ครับเบลลิงแฮม
Qué bien habían armado el contragolpe,
ออกมาที่เดียบี้
pero qué bien.
เดียบี้แทง อุ้ยติด
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
โอ้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะจ่ายผ่านนักเตะ epic big time นะ เอาไปวัดกันไปเลยวัดกันไปเลยเบลลิงแฮมเอา ได้ลูกทุ่มอีกทีหนึ่งนะฮะ เบลลิงแฮม ออกมาที่เดียบี้เดียบี้พลิกโอ้จานฟาวเปล่าไม่ฟาวด้วยนะฮะกรรมการเป่านกหวีดจบครึ่งเวลาแรกไปนะ ด้วยสกอร์1-0ครับเป็น Wanted นะฉกฉวยโอกาสไปได้1ลูกนะ เปิดเกมลุกสู้เลยนะทีมเราเนี่ยบอกเลยเกมรับ ไม่สนใจแล้วนะ <laughs> เป็นดีแคนไลท์ด้วยกลางรับอ่ะแมตช์ นี้บอกเลย
Un buen primer tiempo, jugaron mejor, se pusieron en ventaja.
รั่วแน่นอนเป็น box to box นะครับ
Es cierto que la diferencia es así, mínima,
มา
pero no deja de ser importante.
ลูนี่นะครับลงไปแล้วลงสนามไปแล้วครับปีกขวา เนม่าครับแทงออกมาที่ฟิลโฟเดนแทงตัดหลังมาไม่ผ่านนะครับแล้วยังไงลูกนี้เก็บได้โดยดีแคนไลท์เนม่าจูเนียร์ดีแคนไลท์ทำทางแล้วครับแต่ไม่ให้โฟเดน
El 1-0 es una ventaja engañosa.
โฟ เดนลูกนี้ ก็ช้า
Para mí,
โอ้โหโฟเดนช้าไปนิดว่ะ
tiene que salir a jugar este segundo tiempo como si estuvieran 0-0.
เรนิโดมาที่คอสเตอร์แมน ใจเย็นใจเย็นเขาจะดักมาที่ดีแคนไลท์ ออกมาที่ฮาแลนด์ เห็นช่องแทงมาโอ้โหติดเบลลิงแฮม เกือบได้นะโอ้โหดีแคนไลท์นะครับขาสั้นไปนิดนึงนะฮะถ้าเป็นซาคาเรียอาจจะถึงนะเมื่อสักครู่ นะเปียโลมาที่คาฟูโอ้นักเตะเขาวิ่งทำทางกัน2คนเลยนะ ออกมาตรงกลางฟานบาเทนเอ้ยไม่ใช่นิตลอยฟานนิตลอยนะครับ เอาดีแคนไลท์เคลียร์ดิ
Una nitidez
ไม่รู้จะทำยังไงวะทุกคนนัก
imperdonable.
เตะเขากดดัน
Cuando estás lanzado del contragolpe tenés que resolver con decisión.
แบบสุดอะ ผมก็เคลียร์ไปก่อนเลยนะ
Hizo
เมื่อกี้มันยังไม่ได้อยู่ในพื้นที่อันตรายมากสักเท่าไหร่นะก็เคลียร์ไป แบบรับแล้วสวนนะแบบ รถบัสอะ โอ้โห จังหวะเดียวของเขาแม่งโคตรโหดแล้วคาฟูคอสมาเรียบร้อยหรือเปล่ายังได้ยังอยู่
The attendance for this match was 72,300.
เออ เปียโล โอ้โหจีบโอ้โหโดนขึงว่ะ แล้วคอสมาอีกแล้วคาฟูเอ้ยยังอยู่ ยังไงลูกนี้เปียโลมาที่เมสซี่แทงทะลุช่องมาคาฟูปาดมาก็ยังไม่ผ่านลูดิเกอร์ตกใจเคลียร์ทิ้งแม่งเลย โอ้ โหดเกิน เกมเป็นของเขาแล้วนะครับตอนนี้ โอ้แล้วเปียโลซะด้วย หยอดมาลูกนี้เอายังคูคิกเอาเข้าหรือเปล่าโอ้โหยังไม่
Está haciendo lo que tiene que hacer.
เข้า นะ โอ้นึกว่าเข้าไปแล้ว
Así es, Rodo.
อีก 30 นาทีนะครับเน้นๆเลย โดนอัดยับยับแน่นอน ใจเย็นเรียกสมาธิกลับมาก่อนนะครับ กูตัวหยอดมาที่เรนิลโดนะฮะ ออกมาโฟเดน 1-2 เรนิลโดจังหวะเดียวเอ้าอู้ไม่ถึงเนม่าว่ะแต่ยังได้นะครับฮาแลนด์ช่วยไปได้ เนม่ามี2ช่องครับแทงมาที่เออร์ลิงฮาแลนด์ ฮาแลนด์ยิงเองแม่งเลยเป็นยังไงล่ะโอ้โห super save ของคาซิยาสนะครับได้ เซฟให้เห็นกันสักทีนะครับคาซิยา
La reacción del arquero fue fenomenal. Puro instinto y reflejos.
ส และเนม่าจะกระชากจะพยายามจะไถไปเหรอไม่ผ่านนะครับ ออกมาที่เดคาไล มาที่รูนี่ครับ 1-2 รูนี่หลุดแทงมาที่รูนี่ รูนี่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 หยอดโอ้โหติด คันเดล่าเขาเคลียร์นะครับโอ้เขาก็ไม่ เขาเล่นชัวร์เหมือนกันนะ มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งกันหรือเปล่านะนักเตะนะอาเดเยมี่ของเราก็มีนะครับสำรอง มา ชัวเมนี่นะครับลงมา ไปอาเดเยมี่นะครับปีกซ้ายนี่ซ้ายขวาเรา base player นะค่าพลัง 92 <laughs> แต่มันเป็นทีเด็ดนะ2ตัวเนี้ยใครบอกไม่เก่งมันเก่งนะครับทุกคน คอตากุต้าครับออกมาที่โรนี่ รูนี่เอ้ารูนี่หลุดหยอดมาที่ฮาแลนด์ไม่ได้นะครับโดนมงเคลียร์โดยบาเลซี่ สตีเฟนเจอราร์ดลงมาแล้วนะของคู่แข่งเอ้ยจานหลุดหรือเปล่านะครับตรงกลางลูดิเกอร์วิ่งลงมาประคอง <laughs> เกือบนะครับติดคอตากุต้านะไม่งั้นนะหลุดละ เอ้ยเดยองออกมาที่เจอราร์ดยังไงครับลูกนี้ ชัวร์เมนี่เอาชัวร์หน่อย ชัวร์หน่อยครับเพื่อนมาที่อเดเยมี่เอ้ยนิดเดียวเกือบแทงได้นะ หายใจหายคอหน่อยเว้ยอเดเยมี่ฮะ ใจเย็นใจเย็นอเดเยมี่เล็งอยู่ ไกลๆก็ได้นะ ไป มาที่เนม่าจูเนียร์ครับเนม่าจูเนียร์เอาหลังบังโอ้โดนแซะโอ้โห โหดจัด โอ้นักเตะเขาโหดจัดเลย แล้วชัวร์เมนี่โคตรชัวร์เลยครับมาที่อาเดเยมี่ อาเดเยมี่ครับ อาเดเยมี่สุดเส้นมาเองมาเองแล้วหยอดลูกนี้เนม่าโอ้ โอ้ โอ้เนม่าอีกแล้วนะฮะมีจังหวะนี้ให้เห็นอีกแล้วนะ โอ้จริงๆมันต้องเรียบร้อยทุกคน โอ้อย่างเซ็ง แล้วเอ้าอ่ะยังได้ครับเนม่าแทงมาดิครับแล้วฮาแลนด์ ก้าวเดียวอ่ะอีก2นาทีนะครับ ยังไง คู่แข่งได้สวนด้วยแล้วยังไงเคลียร์ดิเคลียร์ดิครับลูดิเกอร์ไม่ต้องถ่วงนะครับเคลียร์อย่างเดียวตามสไตล์ของเรานะครับ เรียบร้อย กรรมการเป่านกหวีดจบครึ่งเวลาหลังไว้นะหมดเวลาไปก็ โดนกดยับยับเลยนะทุกคน เขาโชคร้ายนะครับที่เขายิงเราไม่ได้นะ ขึ้นสู่ดิวิชั่น1เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดนทดสอบด้วยทีมอย่างโหดฝีมือโคตรเทพ ใจหายใจคว่ำนะโอ้เนม่าแม่งลูกนั้นแม่งหม่งไปได้ถ้าโดนตีเสมอนะแบบโอ้ ใจหายใจแป้วกันไปนะ แค่ 1-0 นะครับทุกคน คู่แข่งก็มาจากดิวิชั่น1เก่านะครับโอ้อย่างตึงว่ะ ฝีมือสุดอะบอกเลยโหดกว่าผมเยอะมาก นี่ 4-3-3 นะคือเคาน์เตอร์ จัดดูทีมเขาดิไม่โหดได้ไงอะ <laughs> โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ